ฮัลโหลฮัลโหลมื้อนี้สาวบ้านนอกสิพามาเฮ็ดอาหารบ้านนอกบ้านนอก อันนี้คือยอดตดหมาเราไปเก็บเอาแต่ยอดอ่อนของมัน แล้วก็อันนี้คือใบมันต้นหรือว่ามันสำปะหลังนั่นเอง แล้วก็เราจิมาเตรียมกันเนาะส่วนประกอบก็บ่มีหยัง อันนี้คือหัวสิงไคหรือว่าตะไคร้ แล้วก็มีพริก แล้วก็มีข้าวเบือ มีข้าวเบือ แล้วก็เตรียมใบตอง เตรียมใบเห็ดห่อเนาะ นี่ก็ตัดไว้เรียบร้อยแล้ว นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เตรียมใบห่อแล้วก็ เดี๋ยวเรามาทำกันเลย ย่อตำไปเรื่อยๆ ตำจนมันหมุนอุ้ยปุ้ยพุ่นละ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งนำกัน พอตำมาจนละเอียด แล้วก็จะปรุงรสเนาะ มีผงปรุงรส ใส่ได้แซ่บได้เอ้ยใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่บ่แซ่บ แล้วก็มีเกลือ ใส่เกลือเด้อ บ่ได้ใส่ปลาร้า เกลือ ห่อแล้วล่ะก็สิเอามานึ่งกัน ใส่แบบนี้เนาะ ห่อบ่งามดอก <laughs> ห่อก็บ่ค่อยเป็น นึ่งประมาณซาวนาที แล้วเรามาเบิ่งนำกันเนาะว่ามันสุก นึ่งมาสักพักแล้วนะ เปิดดู นี่ ยังไม่สุก สักพักค่อยมาดูใหม่ นี่ สุกแล้วค่ะ แล้วเราจะมาชิมกันดูว่ามันเป็นยังไง อืม อร่อยอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินกันค่ะ แค่นี้นะ ไปกินกันก่อน บ๊ายบาย